ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมได้ข่าวว่ามี ที่สุ่มใหม่ใน ROV ผมก็เลยมาจัดนะผมตอนแรกผมดองไว้600ผมกดไปแล้ว10รอบนะครับผม มาครับเรามาเริ่มสุ่มกันเลย ยาอะไรดี เห็นโบยไม้ไหมครับ ปึ้งโอ้โหไม่ได้เลยนะ ตอนที่2นะผม กดไปแล้วกัน โอ้โหได้คาเฟนี่ครับผม ไปอีกแล้วกัน โอ้โหเกลือว่ะ ไปต่อต่อ กดเรือเลย เรือแล้วผม เรือแล้วผม โอ้โห จะหมดแล้วนี่ ขออภัยนะครับเน็ตจะช้านิดหน่อยครับผม มูหลาดโอ้ เกินไป นี่นะขอเอรันดอร์ก็ได้ สวยสวยได้เอรันดอร์เว้ยเย็ดได้ที่สุดก็ได้นะครับผม เด็ดเคได้เอรันดอร์ขอแคปไว้ก่อนนะครับผม ย้อนไปครับผม จะหมดแล้วนะครับผม เราได้สิ่งที่เราต้องการนะครับผมเอรันดอร์ ป้อง โอเค สุ่มทีละ10บ้างครับผม ยันบอลไม้เหมือนเดิม ยันมอส ยันมอสนะครับ คนอาจจะไม่เห็นนะ ยันมอสนั่นแหละ นี่สองครั้ง ยันบอยแล้ว ยันบอย ยันบอย เอา สุดท้ายละ กดไปเลย สวย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม ขอกราบสวัสดีครับ